สวัสดีครับผมไรอัล กาจบัณฑิตเองครับวันนี้ก็หลายๆคนก็คงทราบนะครับว่าเป็นวันที่ลงจากตำแหน่งแชมป์นะครับสองร้อยสมัยนะครับ ก็แอบใจหายเหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าเรา มาอยู่ในบ้านที่ชื่อว่าไม่หมดหนี้แล้ววันหนึ่งเราต้อง หิ้วกระเป๋าของเราออกเพื่อที่จะไปทำงานที่ต่างถิ่นอารมณ์จะประมาณนี้เลยคงคิดถึงบ้านแย่เลย ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับที่มอบความสุขแล้วก็ กำลังใจแรง support ที่มอบให้มาตลอดตั้งแต่สมัยแรกถึงสมัยที่สองร้อยเลยนะครับเป็นอะไรที่ เป็นแรงผลักดันของผมมากๆให้สู้ต่อในแต่ละวันแต่ละครั้งที่มาแข่งขันร้องเพลง นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการนะครับ แม่สุแม่ทราแม่ไฮแล้วก็พ่อเอนะครับแล้วก็พี่ลิงด้วยครับผมได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างมากมากมายเลยที่แบบมาแข่งในรายการนี้แล้วก็ คณะกรรมการแล้วก็พี่พี่ลิงสอนหลายๆอย่างให้ผมได้รู้เรื่องอะไรมากมาย นะครับผมอยากขอบคุณมากๆเลยครับท่านผมมีวันนี้ได้ซึ่ง ก็ต้องขอบคุณไปถึงครอบครัวของผมนะครับพ่อคุณแม่ที่ คอย support ผมไม่ว่าผมจะเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ก็ จะอ้าแขนโอบกอดผมเสมอ นะครับ ในวันนี้มันเป็น ความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นของชีวิตที่มันก้าวมาถึงแล้วก็ทุกๆอย่างมันมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับผมก็ไม่ได้หายไปไหนอืมก็ ไปแอบไปทำเพลงนะครับ วันนี้ก็เป็นเพลงวันที่ปล่อยเพลงแล้วนะครับเพลงรักเก่าข้างกองฟางนะครับอยากให้ทุกคนไปรับชมรับฟังกันนะครับ รู้สึกว่า เอ็ม วี ตัวนี้เศร้ามากๆเลยเศร้ามากๆผมพูดเลยอยากให้ทุกคนได้รับฟังแล้วก็รับชมจริงๆนะครับฝากด้วยครับรักเก่าข้างกองฟางแล้วก็อยากให้ทุกคนดื่มดื่มไปกับความสุขของเสียงเพลงในทุกๆวันนะครับอะไรก็ไม่แน่นอนครับผมนี่เกริ่นๆไว้ก่อนเนาะเนี่ย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม